ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็ผมก็จะพามาดูสวนนะครับ ที่ผมได้นำพันธุ์มันนะครับ มาปลูกไว้นะครับ ก็เป็นมันจากสุพรรณนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นมันพันธุ์อะไรนะครับ แต่ว่าทานแล้วอร่อยนะครับ ก็เลยเอาเถามันนะครับ เถามา อ่าเรียกว่าฝังฝังดินนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ทดลองดูนะครับ ก็ปรากฏว่าสัปดาห์หนึ่งผ่านไปนะครับ ไม่ตายนะครับ ก็มีการรดน้ำส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นกระชายนะครับ ก็ทดลองปลูกกระชายนะครับ นี่นะครับก็เริ่มงอกแล้วนะครับ ที่ท่านเห็นหน่อแดงๆนี่นะครับ คือกระชายนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ถูกปล่อยรกร้างนะครับ ก็เลยทดลองนะครับ ใช้จอบขุดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการขยายพันธุ์ปลูกพันธุ์กระชายเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจากเห็นผลงานที่ทำแล้วเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวเราจะทำการถากหญ้าพื้นผิวก่อนนะครับนี่นะครับใช้จอบถาก ก็เนื่องจากเป็นแปลงที่เรียกว่าเป็น pilot plant นะครับ หรือว่าแปลงตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะครับ ก็ทดลองใช้ใช้แรงงานนะครับ ก็ใช้มือเราสองมือเรานี่นะครับ ทดลองทำดูก่อนนะครับ หลังจากถากหญ้าเสร็จนะครับ ก็เรียกว่าพรวนดินนะครับ ก็เอาจอบขุดนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดไล่นี่นะครับ ขุดไล่ หลังจากนั้นก็ขุดรอบๆขึ้นมานะครับ คล้ายๆลักษณะเหมือนการยกล่องนะครับ เพื่อเพื่ออะไรนะครับ เพื่อถ้าเกิดมีฝนตกเนี่ย ตัวน้ำมันจะได้ไหลลงไปขังที่บริเวณร่องนะครับ ก็ไม่ท่วมขังตรงจุดที่เราทำการปลูกกระชายนะครับ กระชายก็จะไม่เน่าเสียนะครับ ก็แดดเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวช่วงเช้านี้คงจะได้แค่ขุดเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับ แดดร่มลมตก เราค่อยมาทำการปลูกกระชายกันนะครับก็ตอนนี้เตรียมพื้นที่ไปก่อน นี่นะครับ เนื่องจากเป็นที่เป็นพื้นที่ที่ร่วนซุยนะครับ ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เราสามารถที่จะใช้แรงงานของเราเนี่ย นะครับ นี่นะครับ หลังจากเสร็จแล้วแปลงสวยเลยนะครับ ก็ รอจนแดดร่มลมตกแล้วนะครับ เย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ เรียกว่าจะปลูกกระชายนะครับ ก่อนปลูกเราทำการพรวนหน้าดินนิดนึงก่อน แล้วก็เริ่ม ขุดหลุมนะครับ ก็ถ้าเป็น ท่านใดไม่เคยปลูกกระชายนะครับ ก็อาจจะสงสัยนิดนึงว่าปลูกยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการยก ขุดหลุม มันจะเป็นหลุมแถวๆติดกันนะครับ ประมาณหนึ่งหน้าจอบ ก็เรียงต่อกันไปนะครับ ครับเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถัดไปนะครับ ถ้ามันจะ หลุมมันจะติดกัน ตามหน้าจอบเลยนะครับ ของผมไม่มีจอบเล็กนะครับ ก็เลยใช้หน้าจอบปกติ ปลูกเลยนะครับ พอเราจะทำการ ยกร่องเรียกว่าขุดหลุม ให้เสร็จไปตลอดแนวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหยอดพันธุ์กระชายกัน นี่นะครับ ก็ขุดไปเรื่อยๆ นะครับ เรียงจากขวาไปซ้าย นะครับ พอสุดแล้ว ก็ขยับลงไปตั้งแถวใหม่ เริ่มจากซ้ายไปขวาก็จะทำสลับกันไปมาอย่างนี้นะครับ ก็หลุมที่เราขุดก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ ประมาณสัก ครึ่งหน้าจอบนะครับ หรือค่อนๆหน้าจอบ เพื่ออะไร เพื่อเวลาที่เราหยอดพันธุ์กระชายลงไปนะครับ มันจะได้ถูกดินกลบมิดนะครับ ถ้าเราขุดตื้นเนี่ย ตัวพันธุ์กระชายมันจะ เรากลบมันไม่มิด มันจะลอยอยู่ที่ผิว นะครับ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะ มา อาจจะเสียนะครับ ตัวพันธุ์กระชายนะครับ หรือไม่ก็อาจจะ โดนตัวอะไร กัดแทะไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะฝังให้มันอยู่ในดินเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ลึกมาก แค่ดินกลบมิดก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็กระชายก็เป็นเครื่องเทศที่เรา คนไทยใช้กันเยอะนะครับ ก็ในปอในแปลงที่ผมทดลองเป็นแปลงตัวอย่างนี้ก็ น่าจะปลูกได้ประมาณสัก ครั้งที่แล้วประมาณร้อยหลุมนะครับ อันนี้ผมขุด เพิ่มให้ยาวขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณอีกสัก เกือบห้าสิบหลุมนะครับ ก็ทดลองดูนะครับ กระชายไม่ไม่นานนะครับ ประมาณ สามสี่ เดือนก็คงเห็นผลละว่ามันต้นมันเป็นยังไง ก็ผมคงไม่ได้เน้นเรื่องของการปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ แต่จะเน้นในส่วนของการ ทดลองทำนะครับ ทดลองปลูก หาประสบการณ์ในการปลูกพืชผักไปเรื่อยนะครับ นะครับ เราก็จะไล่ขุดหลุม ตัดภาพไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่เราขุดเสร็จแล้ว นี่นะครับ ก็เป็นหลุมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะหยอดพันธุ์กระชาย พันธุ์กระชายที่เราหยอดมันจะเป็นตัวหัวนะครับ ไม่ใช่ราก ถ้าท่านที่เป็นแม่บ้านที่เคยแกงจะรู้ดีนะครับว่า ตัวรากจะใช้ในการ ใช้ในการทำแกง แต่ตัวหัวเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ หัวมันสามารถที่จะแตกหน่อได้นะครับ เราก็เอาตัวหัวเนี่ยมาหยอดนะครับ หยอดไปหลุมหนึ่งประมาณสองต้น ไอ้สอง สองหัวนะครับ เพื่อ ให้แน่ใจว่ามัน มันจะงอกแน่นอนนะครับ ถ้าเราใส่หัวเดียวบางทียังเสี่ยง อาจจะไม่งอกก็ได้ นี่นะครับ ก็ไล่หยอด เดี๋ยวเราจะหยอด ไปแล้วก็กลบไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ ไม่หยอดทีเดียวทั้งหมด ท่านจะสังเกตว่าตอนที่เราทำการขุดหลุมเนี่ย เราจะใช้จอบ อ่า เรียกว่า ฟักดิน จากหลุม ไปไว้ด้านท้ายแปลงนะครับ เดี๋ยวเวลากบเราจะกลบย้อนทางนะครับ ก็จะกลบจากท้ายแปลงมาที่กลางแปลง นะครับ เพราะว่าดินที่เราขุดมันจะไปไปสูงเป็นเนินอยู่ด้านด้านท้ายแปลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อ๋อผมอาจจะไม่หยอดเร็วมากนะครับ เพราะว่าต้องเลือก ตัว ตัวพันนิดนึง เนี่ยนะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันมันลอยขึ้นมาเราก็ต้อง ฝังตัวพันมันไปใหม่นะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าผมจะใช้เท้ากวาดดินจากด้านท้ายแปลงมานะครับ นี่นะครับ ตอนแรกที่ปลูกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า มันจะ ขึ้นหรือเปล่า แต่หลังจากปลูกไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ มันโดนฝนแล้วมันงอกขึ้นมาให้เห็นแล้ว เราก็ค่อนข้างมีกำลังใจ เนี่ยครับก็ทำการปลูกจนจนครบไปแล้วนะครับ พอต่อไปเราทำการปิด โดยทั่วไปเขาอาจจะใช้ ฟางข้าวนะครับ ปิดแต่ผมไม่มี ผมก็ประยุกต์นะครับ ใช้ ใบตองแทนนะครับ ใบตองแล้วก็เดี๋ยวใช้ทางมะพร้าวช่วยกด วางทับข้างบนช่วยกดใบตองไว้นะครับ ไม่ให้มันปลิว ในกรณีที่มีลมฝนแรงๆนะครับ เนี่ยนะครับก็จะทับไว้ มันอาจจะปิดไม่สนิททั้งหมดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวพันธุ์กระชายมันถูกฝังในดินแล้วไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นี่ลงเข้าไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เนื่องจากดินมันยังเปียกอยู่นะครับ ผมก็จะยังไม่รดน้ำนะครับ รอดูฝนนิดนึง นะครับ